สวัสดีจ้า แม่แม่จ๋าแม่แม่ทุกคู่ทุกคนนะจ้าคลิปนี้นางเพลินจะมารีวิวตะกร้าหรือว่าจะมาอวดตะกร้าให้แม่แม่เบิ่งคือเก่าจ้า อันนี้เป็นตะกร้ากลมใบใหญ่นะคะ ตะกร้ากลมใบใหญ่ไซส์ขนาดแบบว่า พอดีถือไปวัดค่ะแม่คะเป็นไซส์ขนาดใหญ่แบบถือไปวัดนะคะ มีทั้งหมดห้าสีห้าลายด้วยกันจ้า มีลายพาสเทล สีม่วง สีชมพู แล้วก็มีพี่ทหารแล้วก็ลายหลุยจ้า ต่อมาด้านข้างจ้า เป็นตะกร้ากลม ตะกร้ากลมไซส์กลางจ้าแม่จ้าไซส์กลางเหมาะสำหรับแบบว่า พอดีถือตะกร้าหมากจ้ะพอดีใส่ตะกร้าหมากผู้เฒ่าเนาะแม่เนาะนี่จ้า มีสีชมพูมีลายพาสเทลสองใบแล้วก็มีพี่ทหารหนึ่งใบ มีสีกะปิหนึ่งใบจ้า แล้วก็ต่อมาด้านข้าง เป็นกระเช้าสี่เหลี่ยมจ้า เป็นกระเช้าสี่เหลี่ยมไซส์เล็กจ้าไซส์มินิเนาะนี่ พอดีใส่ตะกร้าหมากจ้าเป็นตะกร้าหมากเป็นกระเช้าของฝากของชำร่วยจ้า นี่คือผลงานทั้งหมดในบ้านของนางเพลินมื้อนี้จ้า น้องๆรอเพื่อนรอเพื่อนรอเพื่อนแล้วก็จะแพ็คกล่องส่งให้ลูกค้าจ้า ปลายทางจังหวัดยะลาจ้าแม่แม่ๆจ้า สวยๆทั้งนั้นเลยจ้า แม่แม่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถทัก inbox มาหานางเพลินได้เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ